iyada chanel iyada chanel
ค่ะก่อน น้องญาดาอยู่ที่ไหน
เล่นที่นั่นนะ
เล่นน้ำที่ไหน
นั่นนะที่หนู
ทะเล เดี๋ยวรอแม่จ๋าก่อน ว้าว อ๋อ อย่าเข้าไปลึกอย่าไปลึก ว้าว น้ำเข้าปาก น้ำเข้าปาก ไปนั่งกับพี่กัสนั่น
เอาเอาเอา
เอาของเล่นเอาของเล่นมาให้ลูกด้วย
พี่โบ พี่โบ
โอ้ดูพี่กัสโดนน้ำซัดอ่ะ นี่พี่มาตรงนี้นี่นี่ไม่โดนน้ำอ่ะ นั่งนอน
เอฟกางเกงหนูเยี่ยวเลย
<laughs>
ไปนะ
อันนี้เอาถือให้มา เอาถือให้
เดี๋ยวเรามานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้
เอ๊
มานั่งตรงนี้
โอ้โหย
แพ้แผ่นเหรอ
ไอ้ผู้ไปเขียนตรงนู้นดิไม่มีรอยตีนน้องหนุนเขียนตรงนู้นหน่อย แหม ใส่เข้าตา
เล็บยาวอ่ะ
ผู้ไม้ไม้ลูกโปะเนี่ยของเล่นน้องเขียนเนี่ย
อ้าว
เอาของเล่นน้องเขียนเนี่ย
อ่า
เนี่ยเอาของเล่นน้องเขียนเนี่ย
อ้านะคะ
พี่มาตักตรงนี้ตรงนั้นทรายมันแข็งลูก
แล้วไม่ใส่รองเท้ามา
อืม
หอยบาทนะ ความ
ห้ามลงความลง เออเฮอ
ยกขึ้น
กางเกงใหม่
อ่ะยก
ดูกางเกงพี่กัด
ว้าว
ว้าวรูปอะไรลูกรูปอะไร นี่รูปอะไรคะน้องญาดา
ถูกคุณ
เต่าค่ะ
ค่ะ
ไงพี่กัดทำพัง
นี่นี่นี่ นี่
ช่วยด้วย เอ้าหมา
อ่ะพี่ภูไม่ถ่ายเก็บไว้อ่ะ
การมันเหยียบของหนูอ่ะ
เขียนใหม่ดิ
นี่พ่อทำให้แล้วนี่ นี่ <laughs>
ไอแอนหนูนอนได้ไหมอ่ะ
นอนได้ระวังน้ำเข้าหู
ฉันอยู่ที่ไหน
นี่ยาดา
เมื่อกี้ลงไปแล้วน้ำเข้าปาก <laughs>
มาพ่อแล้ว
พอแล้วลูกพอแล้ว ไหนลองเอาออกสิคะ ว้าว ฮะ
ไม่เอาครับ
พ่อตักน้ำให้พี่หน่อย เอามาลูก เดี๋ยว
อ่ะ ไม่เอา เอาไม่เอาพี่ไม่เอา
ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา
เอาน้ำ
พี่ไม่ลงน้ำอยู่แล้ว เหมือนพี่กั๊กกับพี่ชมพู่นะ อ่ะพี่นะ
อยากเล่นด้วยอ่ะ
นาเล่นสิลูก
เดี๋ยวขอปูนะ เฮ้ยตา
ฮะยาดาไม่ทำอย่างนั้นลูกเดี๋ยวมาเข้าตา ว้าน้ำซัดพี่กัด
นึกว่านึกว่าอะไร
เค็มไหม พี่กัดน้ำทะเลเค็มไหมลูก
ฮะ
น้ำทะเลเค็มไหม
เจ็บ เมื่อกี้น้ำพัดมาถ่ายได้
สวยไหม
มองไม่ค่อยเห็น
พี่การมานี่แล้ว
ของแม่ของแม่
เอาน้องมาเอาน้องออกมาน้องออกมา
อุ้ยหอยหอยจะได้นี่หอย หาหอยหาหอย หาหอย
พี่เดี๋ยวมันเข้าตานะลูก
มาดูปูแล้ว ตอนที่หนูไปทะเลแล้วกางเกงไงค่ะ
มานี่แล้ว ว้าวพี่ยดา พี่การเราบ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืมอะไร
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะบ๊ายบาย
โอเค